ต้องสำรวจหน่อยนะครับแม่ค้าเขียงหมูตลาดสดย่าโมจังหวัดนครราชสีมาเขาบอกว่า ช่วงใกล้เทศกาลตรุษจีนปีนี้นะฮะเนื้อหมูเนี่ยเริ่มปรับราคาสูงขึ้นต่อเนื่องแล้วครับ หากว่าไปเทียบกับช่วงปีใหม่เป็นต้นมา จนถึงขณะนี้ครับราคาปรับขึ้นแล้วประมาณห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม โดยขณะนี้นะครับราคาขายหน้าแผงเนื้อแดงนะครับ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม สันในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมเนื้อหมูสามชั้นนะครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมเนื่องจากว่ารับมาจากพ่อค้าคนกลางในราคาแพงนะครับ
เงียบค่ะ ขายของเงียบกันทุกคน ปีนี้ถือว่าเงียบที่สุดเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ใช่ เยอะมาก เพราะว่าเขาสู้ราคาไม่ไหว เขาก็เลยหยุด บางคนก็ไปหาอย่างอื่นมาใช้แทนอย่างเงี้ยค่ะ เป็นไก่บ้าง เป็นอะไรบ้างค่ะ แล้วแต่เขาจะ แล้วแต่เขาจะหาได้ที่มันถูก
สอบถามผู้ค้าผลไม้ในตลาดสดย่าโมเนี่ยนะคะเขาบอกว่าราคาผลไม้สำหรับเซ่นไหว้ปรับราคาเพิ่มสูงขึ้นจากปกติ สิบถึงสิบห้า บาท เช่นส้มสายน้ำผึ้งราคา ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ส้มซาถังราคา สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม สาลี่แอปเปิลลูกละ สิบห้า บาท ชมพู่เนี่ยกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาทนะคะ แล้วก็คาดว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเข้าใกล้วันตรุษจีนเข้าไปอีก ราคาจะปรับสูงขึ้นมาอีก เพราะว่ามีประชาชนออกมาซื้อผลไม้เป็นจำนวนมาก ทำให้ผลไม้เริ่มขาดตลาดค่ะ
ส้มอะค่ะที่จะปรับตัวขึ้นตอนนี้ขึ้นอยู่ประมาณสามถึงสี่บาท ค่ะ
อ่าจากปกติใช่ไหมครับ
จากปกติค่ะขึ้นมาได้ประมาณสามวัน
คาดว่าตรุษจีนนี้ก็น่าจะ
คิดว่าน่าจะใช่ค่ะน่าจะขึ้นอีกอาจจะห้าบาทหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ตรุษจีนก็มันอาจจะไม่เหมือนปีทุกปีอะค่ะ การลงของลงอะไรก็อาจจะลงน้อยลงก็ยังเงียบอยู่เหมือนเดิม
จากการลงพื้นที่สำรวจตลาดย่าโมนะครับซึ่งก็เป็นตลาดสดค้าปลีกแล้วก็ค้าส่งในพื้นที่เขตเทศบาลนครนครราชสีมาพบว่าบรรยากาศยังไม่คึกคักมากนักนะครับก็มีประชาชนเข้ามาจับจ่ายซื้อของอย่างบางตาเนื่องจากว่าได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วนอกจาก